ไซโตสเกเลตันกับการคงรูปและการเคลื่อนที่ของเซลล์ การศึกษาชีววิทยาของเซลล์ โดยใช้เทคนิคพิเศษดูภายใต้กล้องจุลทรรศน์ทั้งแบบใช้แสงและแบบอิเล็กตรอน ทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถมองเห็นโครงสร้างละเอียดภายในเซลล์ได้มากขึ้น จนพบว่าภายในไซโทพลาซึมของเซลล์ไม่เพียงมีออร์แกเนลต่างๆเป็นองค์ประกอบอยู่เท่านั้น แต่ยังมีองค์ประกอบสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าไซโตสเกเลตันอยู่ด้วย ไซโตสเกเลตันคือเส้นใยที่สานกันเป็นร่างแหกระจายอยู่ทั่วทั้งไซโทพลาซึมภายในเซลล์ มีหน้าที่รักษาโครงสร้างทำให้เซลล์สามารถคงรูปอยู่ได้ และทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ของเซลล์ ซึ่งรวมถึงการเคลื่อนที่ขององค์ประกอบต่างๆ เช่น ออร์แกเนลภายในเซลล์ด้วย ออร์แกเนลต่างๆภายในเซลล์สามารถล่องลอยอยู่ในไซโทพลาซึมได้ เพราะมีไซโตสเกเลตันช่วยยึดเหนี่ยวไว้ ไซโตสเกเลตันสามารถแบ่งตามลักษณะโครงสร้างของโมเลกุลและขนาดของเส้นใยได้เป็น 3 ชนิด ได้แก่ ไมโครทูบูล ไมโครฟิลาเมนต์ และอินเตอร์มีเดียตฟิลาเมนต์ ไมโครทูบูลมีขนาดของเส้นใยใหญ่ที่สุด ลักษณะเป็นท่อกลวง ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 25 นาโนเมตร มีความยาวตั้งแต่ประมาณ 25 นาโนเมตร ไปจนถึง 200 นาโนเมตร โครงสร้างผนังท่อประกอบไปด้วยโมเลกุลของโปรตีน ที่มีรูปร่างเป็นก้อนกลม ชื่อว่าทูบูลิน อยู่รวมกันเป็นไดเมอร์ คือประกอบด้วยก้อนโปรตีน 2 ก้อน ได้แก่ อัลฟาทูบูลิน subunit และเบต้าทูบูลิน subunit อยู่ด้วยกัน ไมโครทูบูลสามารถยืดยาวออกได้โดยการต่อเติมโมเลกุลของทูบูลินไดเมอร์นี้ขึ้นเป็นสายยาวที่พันเกลียวเป็นโครงสร้างผนังท่อ และในทางกลับกันก็สามารถสลายโครงสร้างท่อได้ด้วยกระบวนการหลุดออกของทูบูลินไดเมอร์ แล้วต่อกลับเป็นโครงสร้างท่อใหม่ได้ในบริเวณต่างๆในไซโทพลาซึมของเซลล์ ไมโครทูบูลมีหน้าที่รักษารูปร่างเซลล์ทำให้เซลล์คงรูปอยู่ได้โดยช่วยรับแรงกดต่างๆ และยังทำหน้าที่เป็นแนวเส้นทางที่ออร์แกเนลภายในเซลล์จะมาจับโดยอาศัยโปรตีนที่เรียกว่ามอเตอร์โปรตีน แล้วเคลื่อนที่ไปตามแนวเส้นทางนี้ไปตามบริเวณต่างๆของเซลล์ได้ นอกจากนี้ไมโครทูบูลยังมีหน้าที่ช่วยในการแยกตัวของโครโมโซมในระหว่างกระบวนการแบ่งเซลล์ และเป็นแกนโครงสร้างของซีเลียและแฟลเจลลาในเซลล์บางชนิดอีกด้วย ไมโครฟิลาเมนต์เป็นไซโตสเกเลตันชนิดที่มีขนาดเล็กที่สุด มีโครงสร้างเป็นเส้นยาว มีลักษณะตัน ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 7 นาโนเมตร โครงสร้างประกอบด้วยโมเลกุลโปรตีนที่มีลักษณะเป็นก้อนกลม ชื่อว่าแอคติน แต่ละโมเลกุลของแอคตินที่ประกอบกันขึ้นเป็นไมโครฟิลาเมนต์นี้ จะเรียกว่าแอคตินซับยูนิต ดังนั้นจึงอาจเรียกไมโครฟิลาเมนต์อีกชื่อหนึ่งว่าแอคตินฟิลาเมนต์ โครงสร้างท่อตันของไมโครฟิลาเมนต์เกิดจากแอคตินซับยูนิตมาเรียงต่อกันเป็นสายยาวสองสาย แล้วพันกันเป็นสายเกลียว ไมโครฟิลาเมนต์จะเรียงตัวกันเป็นร่างแหสามมิติอยู่ใต้เยื่อหุ้มเซลล์เพื่อช่วยรักษารูปร่างของเซลล์ไว้ โดยจะเป็นโครงสร้างที่ช่วยรับแรงดึง และยังมีหน้าที่สำคัญเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของเซลล์ด้วย ตัวอย่างเช่น ในเซลล์กล้ามเนื้อ ไมโครฟิลาเมนต์หรือแอคตินฟิลาเมนต์จำนวนมาก จะเรียงตัวอยู่ในไซโทพลาซึม แล้วทำงานร่วมกับโปรตีนชื่อว่าไมโอซิน และโปรตีนชนิดอื่น ๆ ทำให้เกิดกระบวนการเลื่อนตัวภายในไซโทพลาซึม ทำให้เซลล์กล้ามเนื้อเกิดการหดตัวได้ นอกจากนี้แอคตินฟิลาเมนต์กับไมโอซินยังมีบทบาทสำคัญในกระบวนการเคลื่อนตัวของไซโทพลาซึม และการเคลื่อนที่ของเซลล์แบบอื่น ๆ อีก เช่น ทำให้เกิดร่องแยก หรือ cleavage furrow ของไซโทพลาซึมในกระบวนการแบ่งเซลล์ การเคลื่อนที่แบบ amoeboid movement ในเซลล์บางชนิด Intermediate filament มีขนาดของเส้นใยเล็กกว่าไมโครทูบูล มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 8-12 นาโนเมตร แต่มีขนาดใหญ่กว่าไมโครฟิลาเมนต์เล็กน้อย จัดเป็นชนิดของไซโตสเกเลตันที่มีความหลากหลายของชนิดย่อย แต่ละชนิดย่อยก็มีองค์ประกอบของซับยูนิตที่จำเพาะ แต่เป็นโปรตีนในกลุ่มเดียวกัน คือพวกเคราติน ซึ่งเป็นโปรตีนที่มีรูปร่างเป็นเส้นยาว Intermediate filament มีหน้าที่รักษารูปร่างของเซลล์ โดยช่วยรับแรงดึง เช่นเดียวกับไมโครฟิลาเมนต์ และถือเป็นโครงสร้างค้ำจุนพื้นฐานของเซลล์ เนื่องจากไม่มีการสลายตัว หรือจัดตัวใหม่กลับไปมาภายในเซลล์ เหมือนกับไมโครทูบูลและไมโครฟิลาเมนต์ Intermediate filament เป็นไซโตสเกเลตันที่คงทนถาวรมาก เมื่อเทียบกับไซโตสเกเลตันชนิดอื่น ยกตัวอย่างเช่น เซลล์ที่ตายแล้วอย่างเซลล์ผิวหนังที่หลุดลอกออก ยังคงมีเคราติน ซึ่งเป็น Intermediate filament หลงเหลืออยู่ภายในเซลล์ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า Intermediate filament เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ให้ความแข็งแรงแก่เซลล์ และทำให้ออร์แกเนลบางชนิดถูกยึดอยู่กับที่ได้ ตัวอย่างที่สำคัญคือการรักษาตำแหน่งของนิวเคลียส ร่างแหของ Intermediate filament จะคลุมล้อมรอบนิวเคลียสไว้ให้อยู่ในตำแหน่งจำเพาะภายในเซลล์ จะเห็นได้ว่าไซโตสเกเลตันทั้ง 3 ชนิดนี้ จะทำงานภายในเซลล์สิ่งมีชีวิต ทำให้เซลล์สามารถคงรูปอยู่ได้ และช่วยในการเคลื่อนตัวขององค์ประกอบต่างๆ ภายในไซโทพลาซึม ทำให้เซลล์สามารถดำเนินกิจกรรมต่างๆได้ รวมไปถึงช่วยให้เกิดการเคลื่อนที่ของเซลล์ได้ด้วย คำที่ควรทราบ ไซโตสเกเลตัน ไมโครทูบูล ไมโครฟิลาเมนต์ อินเตอร์มีเดียตฟิลาเมนต์ ทูบูลิน แอคติน เคราติน แอคตินฟิลาเมนต์ ไมโอซิน ซีเลีย แฟลเจลลา คลีเวจเฟอโร อะมีบอยมูฟเมนต์